สวัสดีครับเอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราได้มาเจอศิลปินชื่อดังทั้งสองท่านเลยนะครับเป็นศิลปินตลกนะครับแล้วก็มีพี่เกรียงไกรกรุงสยามเนี่ยฮะ ศิลปินมาเพียบเลยนะครับเนี่ยอาจารย์หนุ่มเกงหลวมนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะฮะ ยังไงก็เพื่อนๆนี่นะครับเชิญนะ เนี่ยสวัสดีครับพี่เกรียงไกรครับแหมทักทายพี่น้องชาวระยองหน่อยดิดูแกเขินนะอ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปที่คุณอาร์มเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ นี่สองอ่าสอง นักร้องดัง
มันก็ให้เราทั้งหลายมีปัญญาคลายเครียด แล้วก็
สวัสดีครับหม่อมเหยินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่เดี๋ยวจะทักทายหน่อยได้ข่าวจะบวชลูกชายเหรอฮะ
จะบวชลูกชายครับ
บวชที่ไหนฮะ
บวชที่วัดนวลจันทร์
โอ้นี่คนก็อยากไปเรียนเลย
รามอินทรานะนวลจันทร์รามอินทราในกรุงเทพ
อ๋อครับอย่างเช่นว่าแฟนเพลงก็อยากไปนี่ไปได้ไหมอ่ะยัง
ไปได้ไปเลยอนุโมทนาบุญ
เหรอ
อ่าเพราะวันที่สิบสี่มิถุนา
อ๋อไปได้ทุกคนนะ
ครับศิลปินนำร่องเด็ก
ผม
นะเป็นเด็กที่นำร่อง นะในการเป็นศิลปิน
นี่ถ้าใครนึกถึงน้องเอ็มไม่ออกก็นึกถึงรายการอ่าละครช่องสาม
ละครช่องสามน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
อ่า อ่าครับ
ของบริษัทปอดพัน
อ่า ครับยังไงขอบคุณหมอมากนะสวัสดีครับขอบคุณครับพี่โรจน์มีอะไรคุยกับแฟนเพลงไหม
ทำยังไงฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับตามหาซื่อสัตย์นะครับ
อ่า
และอีกเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมานะครับ
ได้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  ได้เลยครับนี่ฮะอ่านี่ศิลปินครับผมพี่อาร์มสวัสดีครับน้องอาร์มอ่าโอเคครับเป็นไงฮะตอนนี้เพลง
หน้าตาจริง
ไปไหนฮะ อ่านี่เดี๋ยวพูดถึงเพลงของคุณก่อนพี่โรจน์นะครับคิวดังอยู่แล้วอ่าพูดก่อนเดี๋ยวพี่โรจน์พูดถึงมา
ครับผม ก็อาปัสดาครับเดินทางมาจากจังหวัด
อ่า
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอัลบั้มฝากใจใส่ลาย
คนนี้ป่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ก็มาขอเยอะๆครับ
อ่าของพี่โรจน์เอามาเปล่า
ไม่มาไม่มา
โอเคนะขอบคุณคุณอามนะ
มาแต่ใจ
ครับ
นะ
มาแต่ใจ
ครับผมนี่นี่ สวัสดีครับเมียแหม่ทักทายแฟนเพลงหน่อยที่อย่าหนีอย่าหนี เออแต่เขินนะเกียรติใจกรุงสยามมาเยอะเลยฮะสวัสดีครับป๋า ทักทายแฟนเพลงหน่อยดิบายบายหน่อยดิมีอะไรจะพูดไหม งงนะครับงงอ่าโอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากพี่โรจน์พี่โรจน์ขอบคุณครับ